พะวง แล้วก็คิดเรื่องที่ผ่านมาอดีตอนาคต นั่นมันเป็นการส่งใจ มันบ่อยู่ในปัจจุบัน การที่ทำใจอยู่ปัจจุบัน ก็คือการอยู่ในลมหายใจ เอาลมหายใจเป็นเครื่องอยู่ มีสติสัมปชัญญะ หูเมื่อตัว หูว่าลมหายใจเข้า กระทบ เห็นตรงมันกระทบ เห็นลมหายใจเข้าไปที่ท้อง ตั้งอยู่ประคองลมหายใจ จงพยายามประคองเสมอเหมือน บุรุษผู้มีกำลัง เดินไปในทางทุรกันดาร ถือภาชนะเต็มด้วยน้ำ ก้าวขาไปแต่ละก้าวย่างไปใส่มือประคองใส่สติสมาธิ ประคับประคอง ภาชนะน้ำเพื่อจะบ่ให้น้ำนั่น เพื่อจะบ่ให้น้ำนั่นเหี่ยออกจากภาชนะ หรือน้ำนั้นเฟียดออกจากภาชนะ ฟงออกจากภาชนะ บ่แม่นเรื่องง่าย ต้องมีจังหวะ ต้องคอยประคับประคอง ให้เข้าใจจั่งซี้ การประคับประคอง มันจะต้องประกอบลงด้วยสามอย่างคือสติ หูเมื่อระลึก ตามลม สัมปชัญญะหูเมื่อคิง หูมาในปัจจุบัน สมาธิเป็นองค์ที่ยืนตั้งมั่น ตั้งมั่นไว้ในกายในลม ที่สุดแล้ว สามอย่างลงโตกัน เกินว่า องค์ประกอบ และการที่เฮาหูอยู่แล้วแล้วเรา หูกระทบเห็นการกระทบทั้งสามจุด แต่ต่อไปก็ให้หูพร้อมรอบทั่วกาย กายตั้งอยู่ในอิริยาบถใดรู้กายรู้ลมหายใจ การรู้ร่างกายเพิ่นเอิ้นว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน รู้ลมหายใจนี่เพิ่นว่ารู้กายภายใน กายละเอียด กายหยาบ กายหยาบรูปกาย กายละเอียดคือลมหายใจ พยายามหูกาย ตั้งกาย ตั้งสติ เอาสติหูเมื่อคิง หูเมื่อกายไว้ การที่ความคิดเฮาปรากฏเกิดขึ้น มันเป็นสิ่งที่ผ่านมาอดีตเกิดขึ้นทางตา จิตมันเกิดขึ้นทางตาเพราะการที่เฮาได้เห็นรูป ที่เป็นอดีตก็ดีอันที่ยังบ่ทันมาก็คิดเพ้อฝันไป รูป ที่เห็นโดยตา นั่นละมันมาปรากฏเกิดขึ้น พอตัวสัญญามันจดจำเจ็บจำไว้บ่แม่นเฮา ให้เข้าใจว่า ตัวนั้นบ่แม่นเฮาเป็นแต่ โตเจ็บข้อมูลเรียกว่าสัญญา ในขันธ์ทั้งห้าขันธ์ทั้งห้านี่เป็นกลไก ชีวิตสภาวะของเฮานี่รูปร่างกลางหางคิงนี่ประกอบ องค์ประกอบมันแยกเป็นสัดส่วนพระเจ้าเอิ้นว่าเป็นกองกองเรียกว่า กองขันธ์ขันธ์ทั้งห้าปรากฏเช่นนั้น พยายาม เมื่อเฮาเข้าใจแล้วเฮาก็บ่ต้องไปวุ่นวายกับมัน เห็นความคิดอันเกิดขึ้นมันเป็นอดีตที่ผ่านมาให้เห็นให้รู้ รู้ทันมัน อย่าตาม พยายามกำจัดกับระงับมันด้วยการ คืนมาสู่ลมหายใจประคับประคองลมรู้ลมให้ละเอียดประคองลมให้ดีขึ้นอีก เสมือนว่าบุรุษผู้กำลังถือภาชนะก้าวขาไป ตั้งใจไว้ว่าบ่ให้น้ำ ที่อยู่ในภาชนะ ที่มันเฮาถือเต็มๆที่มันเฟียดออกได้ สมมติว่ามีคนมาเอื้อนหรือมีสิ่งของ มากระทบใกล้ๆเอื้อน เหมือนตาสิมองเบิ่งแต่ว่าถ้าใจเฮาสติสัมยาเฮา หูเท่าทันมันก็บ่ไปนำ บ่ส่งมันไปสักแต่ว่าเหลียวเห็นสักแต่ว่ามองเห็นนะ เพราะว่าการที่จิตออกไปนอกได้นั่นเพราะว่ามันก็มาจาก อ่าสาวทวารเฮามันเปิดอยู่แล้วตาหูจมูกลิ้นกายใจ มันเปิด ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงก็เอาเสียงที่เคยได้ยินนั่นล่ะมาปรุงแต่งเกิดเป็นรูปเป็นนามเป็นธรรม เกิดเป็นเวทนาความพอใจบ่พอใจความสุขความทุกข์ ไอ้รูปภายนอกนั่นล่ะ มารบกวน มาทำให้จิตใจวุ่นวายเสียงภายนอก เมื่อเฮาใจเอาใจไปไว้ก็เป็นเอาจิตไปอยู่ในอดีต ไปฝักใฝ่แล้วก็หมกมุ่น บ่อยู่ในปัจจุบัน อันนี้ว่าบ่อยู่ในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นการที่พระพุทธเจ้าแนะนำเพิ่นจึงมีการแนะนำว่า พออยากให้ดีอย่าส่งใจออกนอกและ สำรวมอินทรีย์ สำรวมอินทรีย์หกตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ยินดียินร้ายเวลาเห็นรูปฟังเสียง ลิ้มรสดมกลิ่นถูกต้องโผฏฐัพพะธรรมารมณ์กระทบใจ เพื่อว่าสิ คำนี้มันเป็นคำเบาง่ายๆแต่ว่า มันเกิดขึ้นกับเฮาอยู่แต่เฮาบ่ได้สังเกต เรียนรู้ฮู้แต่ว่าสิบ่เข้าใจสภาวะต่อเมื่อ คันเฮาจิตบ่ทันสงบ จิตสงบคือจิตตั้งมั่น จิตบ่สายในอารมณ์ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง ในคำภาวนาในลมหายใจมันบ่ไปนำนั่นละจิต เอาสติควบคุม ให้มันเกิดจิตให้มีสมาธิตั้งมั่นอยู่ตรงนั้นให้สมาธิตั้งมั่นอยู่ตรงนั้น สติโตควบคุม อีกที่หนึ่ง นะสามารถสัมปชัญญะหูเมื่อตัวอยู่ขณะนั้น เพราะว่า มันมีอุทาหรณ์จึงบอกว่า ปริศนาธรรมเรื่องลิงสี่ตัว ปิดหูปิดตาสองข้าง ปิดหู ปิดตาสองสองข้าง ปิดปากเสียบ้างแล้วจะนั่งเสบยนะ ตัวหนึ่งมืองุ่มตาตัวหนึ่งมืองุ่มหูตัวหนึ่งมืองุ่มปากตัวหนึ่งนั่งซื่อๆนะ เฮาสิเคยเห็นนี่เป็นปริศนาธรรมครูบาอาจารย์นักปราชญ์บัณฑิตมา รู้เห็นก็สักแต่ว่าเห็นพระเจ้าว่า บางอย่างสิ่งใดที่เห็นแล้ว มันทำให้เฮาขุ่นเคืองใจทำให้เฮาคิดมาก ก็อย่าเห็นมันซะเลยดีกว่า เพราะฉะนั้นประเภทนักบวชครูบาอาจารย์เพิ่นจึงให้สำรวมเวลาเดินไปย่างไปนั่งอยู่ อย่าสิเลี้ยวตาอย่าสิเอาสายตาสายหานั่นนี่ มันสิเป็นเรดาร์ไปสายหาไปจับจ้องเอาสิ่งที่บ่ดีมาใส่เจ้าของ นะ เพิ่นจึงให้สำรวมเดินไปให้สำรวมมองแต่พอประมาณนั่งอยู่ให้สำรวม ผู้ปฏิบัติให้ดีให้สำรวม การสำรวมนั้นมันจะทำให้ใจเฮาบ่ ถือกระทบเพราะ ทวารมันเปิดคือตามองเห็น นะสำรวมอินทรีย์ แต่สำรวมสติสมาธิได้แล้วเมื่อตาเห็นรูปก็สักตาเห็นก็คือบ่ต้องสนใจเหมือนเฮามองดูใบไม้ดูต้นไม้ต้นเขาภูผามอง ถ้าเฮาบ่สนใจเฮามองก็เห็นอยู่แต่ว่าเฮาเห็นอยู่บ่ได้เบิ่งซะนะ เห็นอยู่บ่ได้เบิ่ง ผู้ใดเคยเห็นเขาว่าเห็นอยู่บ่ได้เบิ่งบ่ได้ใส่ใจนั่นเอิ้นว่าบ่ได้เบิ่ง ภาษาเฮาเอิ้นว่าเห็นแต่ว่าบ่ได้เบิ่ง บ่ใส่ใจมัน สำรวมหูคือกัน สิ่งใดที่เราได้ยินแล้วไม่ มันขุ่นเคืองใจขัดเคืองใจได้ยินแล้วมันทำให้จิตใจเฮา วุ่นวายทำให้จิตใจเฮา บอบช้ำอย่าอย่าฟังมัน โดยเฉพาะคนเฮามันก็สอบนินทาควรเว้าพื้นคนอื่น ได้ยินมาตีความหมายไปอีกแนวหนึ่งได้ยินจังหนึ่งตีความหมายไปจังหนึ่ง โดยจินตนาเจ้าของว่าแต่เจ้าของหูเก่งนั่นล่ะ ผู้นั้นแห่งบุญไหว้จิตใจ อคติเจ้าของปรากฏเกิดขึ้นก็เอาเอานินไปนินทาขวนเบ้าพื้น ตีฉินนินทา ตัวนั้นก็ทำให้ใจเจ้าของนั่นล่ะบอบช้ำถ้าจะรักษาใจให้ดีก็พยายามสำรวมอินทรีย์ การได้ยินได้ฟังการสนทนา ถ้าสนทนากันในเรื่องอกุศลในเรื่องคนอื่น มันจะทำให้จิตใจเฮา บอบช้ำทำให้จิตใจเฮา เศร้าหมอง เพิ่นจะว่าให้สำรวมหู อ่าสำรวมอินทรีย์ทวาร ได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยิน มาให้ยินดียินร้ายเวลาได้ยิน เสียง คือเสียงบ่พอใจเฮาก็บ่ต้องฟังมัน บอกง่ายๆว่าได้ยินแต่ว่าบ่ฟังเห็นไหม เดี๋ยวนี้คือเฮาจังซี่ล่ะ นั่งฟัง ครูบาอาจารย์เว้ามันก็มีเสียงนกเสียงหนูเสียงไก่เสียงหมาเสียง สัตว์สาวาสิ่งฮ้องส่งเสียงสนั่น แต่ว่าเฮาบ่สนใจเสียงเหล่านั้น เฮาก็เลยบ่รำคาญ เฮาสนใจเสียงครูบาอาจารย์เสียงเพิ่นเว้าศีลเรื่องธรรม เฮาก็บ่รำคาญ ถ้าเฮาไปสนใจเสียงเหล่านั้นเอาแล้วบานจิตใจเฮาสิวุ่นวาย ถ้าหากว่าสนใจเสียงสิเป็นอดีต นั่งหลับตาลงมันเห็นภาษาเพิ่นจังว่า มื่นตาเห็นไก่หลับตาเห็นไกล ถ้ามื่นตาขึ้นมันเหลียวเห็นตั้งแต่แนวรอบข้าง ได้ยินเสียงปัจจุบันค่ะรอบข้าง ขาหลับตาลงบาดได้ยินเสียงไกลกว่าเก่า เห็นไกลกว่าเก่าเห็นพูนตั้งแต่ห้ามือสิบมือเศร้ามือก็เหลียวเห็น ห้ามือหกมือเศร้ามือตั้งแต่เมื่อวานเมื่อก่อนหรือสองสามชั่วโมงที่ผ่านมาที่เว้าก็เห็น พอใจหยังก็เห็นอันนั้นละก่อน พอใจในสิ่งของใดก็เห็นอันนั้นก่อน พอใจในลูกในหลานในคำเว้าคำจาของผู้ใดถ้าใส่ใจสิ่งใดแห้งตอนนั้นก็เห็นสิ่งนั้นก่อน ใส่ใจในเสียงอันใดแห้งในตอนนั้นก็นั่นละ เวลานั่งสมาธิเริ่มที่ จิตเริ่มสิมาเป็นสมาธิ เกิดขึ้นมันก็เห็นละสิ่งนั้นก่อน ไปอยู่เมืองนอกเมืองนา ก็สิเหลียวเห็นเมืองนอกเมืองนานั่งอยู่พี่ละนั่งหลับตาอยู่นี่ ถ้าจิตรวมเขาสิเป็นสมาธิเห็นหมดเห็นแก่งจางปางเห็นชัดเจนขนาด เห็นการกระทำของคนอื่นและตนเองเห็นการกระทำคำเบา เห็นเสียงได้ยินได้ฮอดกลิ่นได้ฮอดรส อาหารการกินก็ได้ฮอดกลิ่นได้ฮอดรสทั้งที่มัน ผลอยู่เมืองนอกเมืองหน้าที่ผู้ใดเคยไปไกลเท่าใดเห็นไกล ผ่านมาจากเท่าใดแล้วก็สิเห็นนี่ เมื่อสมาธิเริ่มเป็น มีความเกิดขึ้น เรียกว่าเกิดเริ่มเป็นสมาธิปรับสติมันสิดีขึ้น สมาธิระดับหนึ่งเกิดสติดีขึ้นสติตัวนี้สิขึ้นไปเอาสิ่งที่เป็นอดีตอนาคต โดยที่สัญญามันเก็บไว้เรียบร้อยของมันกลับคืนมาแสดง สิ่งใดที่กระเทือนดีก็ตามชั่วก็ตาม มันก็สิปรากฏชัดขึ้น บานกันเฮาไปพอใจยินดีไปคิดต่อวันเพิ่นว่าไปปรุงแต่งความคิดตื้อตื้มเข้าไปอีกยาว เพราะฉะนั้นเพิ่นจึงว่าให้สำรวมอินทรีย์คือถ้ามีความคิดปรากฏเกิดขึ้นจังซั่นเฮาก็ พยายามผลักมันออกให้เข้าใจว่าสิ่งนั้นผ่านมาแล้วอดีตปัจจุบันเฮาจะเอาปัจจุบันเอาดูลมหูลม หูร่างกายมันนั่งมันโยกมันคล้องบ่เห็นบ่ สภาวะธรรมธรรมมาเกิดขึ้นปวดขา เบิ่งบักปวดขานั่นล่ะ เบิ่งบ่สภาวะธรรมปวดแอวเบิ่งบักปวดแอวนั่นล่ะ ตัวบักปวดขาปวดแอวนั่นไปเบิ่งหยังมันฮู้ว่าปวดพระพุทธเจ้าให้เบิ่ง เพิ่นว่าดูเวทนาเวทนาเกิดขึ้นในกายเห็นบ่กายมันเป็นทุกข์ บ่แม่นทุกข์แต่เฮาเด้ผู้อื่นก็ทุกข์เป็นคือกัน เกิดเป็นคนก็ทุกข์จังซี่คือกันเบิดทุกคน แม่นตายไปแล้วกลับมาเปิดเกิดใหม่ก็เป็นทุกข์แบบนี้คือกัน เจ็บไข้ได้ป่วยมาคือกัน เจ้าฟ้าราชากษัตริย์คนทางมีดีได้ เศรษฐีว่าเศรษฐีนักบวชยาจกวณิพกคนขอทานชาวบ้าน คือกัน ปวดคือกันเจ็บคือกัน แต่ว่าความอดทน อยู่ในใจคือธรรมนั้นแตกต่างกัน บางคนอดทนหน่อยบางคนอดทนหลายเท่านั้น และพระพุทธเจ้าก็จึงมองเห็นสิ่งจังซี่ล่ะว่ามันเวียนว่ายตายเกิดทุกข์ทน พระพุทธองค์จึงพยายามให้พวกเฮาสะสมบารมี ให้มันดูมัน ดูเฮ็ดหยังล่ะเพราะว่า ดูเพื่อเห็นความจริงชัดๆเมื่อเห็นความจริงแล้วก็ยกขึ้นเป็นสู่ไตรลักษณ์ว่า ชีวิตและมนุษย์ทั้งปวงเกิดมาเป็นอย่างสี่เบิดบ่มีผู้ใดหลีกเลี่ยงได้ ที่สุดแล้ว ยื้อแย่งแสวงหาพอใจบ่พอใจ ดิ้นรนกระเสือกกระสน มันกะ สรุปลงที่เดิม บ่มีผู้ใดเอาหยังไปนำได้ บ่แม่นของเฮาตั้งแต่กำเนิดเกิดมาแต่เป็นเพียงการใช้สู่ร่วมกันชั่วคราว ร่างกายก็เริ่มทรุดโทรม ความสุขก็บ่เที่ยงความทุกข์ก็บ่เที่ยงแม้แต่ความทุกข์เองก็บ่เที่ยง บ่มีผู้ใดทุกข์อยู่ตลอดคับแค้น อดเอาความทุกข์นั้นก็เปลี่ยนไป ความสุขนั้นแม่นสิพยายามยื้อแย่งดึงไว้จั่งใด ก็บ่เที่ยงหายไป เหมือนกับเรากินอาหารรสอร่อยอร่อยแซ่บ ผู้ใดมักกินอาหารสมมุติว่ากินสิ่งนี้แล้วมันแซ่บ กินบ่อยๆเข้าความแซ่บก็หายไป มันเป็นเองของมัน อันนี้เพิ่นจึงว่าให้พิจารณาสำรวมอินทรีย์ อย่าส่งใจออกนอก ก็คืออย่าส่งใจไปในอดีต อย่าส่งใจไปในอนาคต อดีตนั้นมาปรุงแต่งเป็นอนาคตลางเทื่อนึกนั่งคิดไปโอ้กูถูกเลขเบิ่งเด้กูถ้าถูกเลขถูกหวยกูเฮ็ดจั่งซั้นกูเฮ็ดจั่งซี้กูสิ บ่ลำบาก ผู้ใดก็มีสิทธิ์คิดได้ แต่ว่าถามแหน่ บ่แม่นแต่เจ้าคิดไผก็คิดได้ไปกราบพระกราบ วิงวอนศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยเหลือ ถ้าถูกเลข สิเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ลอตเตอรี่ ผู้ใดก็คิดได้ ถามว่าผู้ใดถูก มันขึ้นกับบุญกับกรรมบารมีอันสะสมมา ของเขานั่นมันแม่น ของเรามันอาจจะบ่แม่นแต่ว่า แม่นมันก็บ่แม่นทุกคนถ้าผู้ใดนั่นเทพเจ้าเหล่าเทวดาทั้งหลาย เทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้มีอิทธิฤทธิ์สามารถดลบันดาลซอยเจ้าได้ พญานาคซอยเจ้าได้ในเรื่องจั่งซี้สมมุติ เอ้า สิบคนตั้งใจไว้ให้ถูกเลขก็ถูกลอตเตอรี่ ผู้ละห้าใบสิบใบเฮ็ดจั่งใดจะว่าเขาสิมีเงินจ่ายเจ้า บ่มีคนทุกข์ ก็เลยบ่มีคนทุกข์จักคน เพราะว่าสามารถที่ดลบันดาล เทพเจ้าเหล่าเทวดาทั้งปวงหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลได้มันบ่มี เราต้องเข้าใจ เข้าใจแล้วว่าเออกำลังมือสองข้างเฮานี่ เฮาสิทุกข์สิมีสิพออยู่พอกิน ดีชั่วอยู่ด้วยกำลัง สติปัญญาด้วยความสามารถของเฮานี่แต่ว่าเพียงนั้นเฮาบ่ปฏิเสธ บ่แม่นว่าไปลบหลู่ดูถูกเพิ่น ถ้าเฮามีบุพเพบุพกรรมต่อเพิ่นแม่นเฮาบ่ไปเพิ่นก็มาเข้าฝัน ลางคนนั่นบ่ได้ไปบวงสรวงเทพเจ้าหรือเทวดาทางใดดอกเขาซื้อก็ถูก แล้วเขาก็ฝันดีเองดอกฝันมีผู้บอกผู้กล่าว มันเป็นเองมัน ความดี ผู้แล่นหาเกือบตายนั่น ก็บ่ถูก เคยเห็นครูบาหนึ่งมาอยู่นำ ถ้าผมถือเลขเดี๋ยวนี้เลข หกล้านผมสิซิกทันทีซื้อรถเก๋งไปอ้าว ไปบวงสรวงไปเอาไม้ท่าต้นไม้ ไปเก็บบักหอยมาท่า อ่าไปเก็บจับกินขากมาท่าแป้งมันก็ห้องมันแสบท้องมันมัน ระคายท้องมันก็ห้องออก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 ว่าซั่น เอาจนว่าเอา เขียนอันนี้ทิ่มใส่หูบึ้ง มันหกมันก็ขาบขึ้นมา เก็บจับบักหอยมาแล้วเขียนเลขไว้ติดจังซี่ให้บักหอยไต ไตไปหา ท่าแป้งตามต้นไม้ ตาใบตาดีได้ตาใบเสียเพิ่นว่าโอ้ก็แม่นแล้วเนาะแต่มันตาใบที่ละลายไปนำกัน เพราะว่าบุญมาวาสนาเฮานี่เฮาต้องเข้าใจนี่สัจธรรม เมื่อเข้าใจแล้วเฮาก็อย่าไป ส่งใจออกไปอย่าเพ้อฝันจนเกินไป คำว่าจังซี่ก็บ่แม่นว่าก็จะให้อยู่ซื่อๆติเออเจ้ามีไร่มีนา มีงานการอะไรก็เฮ็ดตามนั่นล่ะเป็นนักบวชก็เดินจงกรมภาวนาสวดมนต์ มีหน้าที่ธุระนักบวชที่ควรเฮ็ดจั่งใดมีธุระใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดจั่งซั้นล่ะ นักบวชกิจวัตรครูบาอาจารย์เพิ่นตั้งไว้สิบอย่างเราก็เฮ็ดตามเพิ่น สวดมนต์เจริญสมาธิภาวนา แล้วก็ ดูแลเสนาสนะวัดวาอาราม ประกอบจิต ในของสงฆ์ นักบวชมีหน้าที่จั่งซั้นเฮาก็เฮ็ดตามนั้น สำรวมจิตใจเฮานี่โดยที่แนะนำกันสิ เพื่อสิให้มีเครื่องอยู่เป็นวิหารธรรมให้เกิดสติปัญญา ถ้าซั่นมามันก็บ่เกิดสติปัญญาบ่ฝึกบ่ปฏิบัติจั่งซี้ก็ส่งแต่ใจออกนอกปัญญามันสิเกิดได้จั่งใด คำว่าปัญญาเกิดก็คือ ส่งแต่ใจออกนอกก็มีแต่ความคิดอยากได้อยากเป็นอยากมีอยากโอ้ยเบิ่งก่อนนะข้าน้อย ถ้าข้าน้อยถือเลขสิมาเฮ็ดนี่ให้พ่อทานเฮ็ดมานี่ให้ข้าน้อยที่นี่นะมันบ่ได้เกิดปัญญา บอกข้าน้อยในติล่ะพ่อทานว่าซั่นบางคน เอ้าคันข้อยฮู้ข้อยก็ บอกเจ้าจักเจ้าสิเอามาให้ข้อยหรือบ่ข้อยก็บอกน้องบอกเอื้อยข้อยเท่านั้นแหล้ว บอกน้องบอกเอื้อยข้อยยังสิไว้ใจกว่าเจ้าอยู่บ่จัก บอกแม่ข้อย คันซั้นข้อยก็สิซื้อเองแล้วเว้ยบ่เชื่อใจคนข้อยก็สิซื้อเองสิบ่ดีกว่าสิมาขอเจ้าใช้ ถ้าข้อยฮู้ปานนั้นถือเลขปานนั้นข้อยก็ ซื้อเอง คันให้เจ้าเจ้าซื้อแล้วเจ้าบ่สิให้ข้อยแค่ น้อยๆมันสิพอใช้บ่คันข้อยรู้ ไผสิบ่อยากมีอยากได้ อันนี้เราต้องเข้าใจให้มีปัญญา เกิดเป็นคนรองพระพุทธเจ้าฝึกฝนอบรมในสิ่งเพื่อให้เกิดปัญญาว่า อัตตาหิอัตตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตน บ่มีผู้ใด ดลบันดาลไผได้ การมีแต่คุณงามความดีที่เฮ็ดต่อกัน สะสมคุณงามความดี มากๆสะสมบารมี การเวียนว่ายตายเกิดกะทุกข์ทนทรมาน ลำบากผู้เขาสมบัติสาบารมีหลายเกิดมาใหม่เขาอาจจะร่ำจะรวยเป็นเศรษฐี ถามตนเอง อยากเป็นมหาเศรษฐีเกิดมาเท่าปานนี้เจ้าท่านมาแล้ว เจ้าสะสมบารมีฝากธนาคารบุญไว้มาแล้วหลายปานใด คำนวณเบิ่ง พอหกล้านนะบ่จังสิถือเลข รางวัลที่หนึ่ง มันต้องเข้าใจเรื่องสินำพวกที่เขาค้าขายง่ายมือร่ำรวยประกอบสมาธิร่ำรวยเบิ่งเขาท่าน เบิ่งเขาเฮ็ดเขาก็อาจจะต่างเฮา อันก่อนๆเขาเฮ็ดไว้ที่ผ่านมาเขาเฮ็ดไว้ดี มันถึงจะเหมือนกับเขาเอาเงินไปฝากธนาคารนี่เอิ้นว่าธนาคารบุญ คันสิเว้าคุมื้อเอาเงินไปถวายพระมันเป็นบาปจังซี่ก็คือก็บ่เป็นหยัง บาปก็บาป แต่ว่าการสะสมบารมีพระพุทธเจ้าว่ามันบ่ได้เสียหาย บาปเรื่องของพระ แต่ว่าหน้าที่ของเฮาคือเฮาสิฝากธนาคารไว้หลายปานใด ฝากธนาคารเทื่อละยี่สิบบาท เดือนละยี่สิบบาท ปรารถนาอยาก เบิก เทื่อละหกล้านสมมติมันก็โอ้ น่าคิด น่าพิจารณา อันนี้มันเป็น สิ่งที่เฮาควรพิจารณา เมื่อพิจารณาได้เข้าใจอย่างสิต่อไปเฮาก็ต้อง ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ เว้าจั่งซี้เว้าให้เกิดข้อคิดสจิตใจแล้วก็ ตั้งใจประพฤติปฏิบัติภาวนาว่า สัจธรรมความจริงวันคืนล่วงไปชีวิตไกลไปสู่ความตาย เฮาสิเอาหยังเป็นเสบียงทาง เฮาสะสมบารมีไปหน่อยทุกข์ทรมานจังซี่คันแม่นเฮากลับมาเกิดใหม่เป็นมนุษย์ มันก็อาจจะบ่ลื่นนี่ปานใด เรื่องแรกอาจจะบ่ลื่นนี่หรือขี้ร้ายกว่านี้ก็บ่จัก พอบุญกุศลขน่อยก็เฮ็ดหลายนี่เอา เพิ่นว่าเจ้าไปจังหันคู่มื้อถามแน่เจ้าเฮ็ดอันหยังไปจังหัน ปิ้งปลาและขน่อยต้มไก่และขน่อยปิ้งฮวก ปลาลูกคอกลอยๆตัวเอาใส่เขา ชีวิตละตัวเบิ่งบานแบ่งกัน สมมุติมีบุญร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ละมื้อเจ้าไปทานเจ้าชีวิตเขามันก็ต้องแบ่งครึ่งกันแบ่งครึ่งกันครึ่งกันครึ่งกัน เจ้าก็ได้น้อย นี่นั่นต้องเข้าใจ บ่แบ่งแล้วเอากันบ่แบ่งจังซั่น ลองสมมุติเอาเจ้าเบิ่ง ปาดเจ้าปาดแข้งปาดขาเจ้า เจ้ายอมอยู่บ่ ให้เขาจะปาดเจ้าไปเฮ็ดความดี ขาเจ้าไปทำคุณงามความดีนี่ถ้าเราคิด คิดจังซี่ก็เพื่อว่าให้เกิดความเข้าใจ เพราะฉะนั้นการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสังขารพระพุทธเจ้าจึงว่าเกิดมามันเป็นทุกข์ ทุกข์เพราะตรากตำทำงานหาเลี้ยงชีวิตเป็นหนี้เป็นสิน เลี้ยงลูกเลี้ยงผัวครอบครัว ทุกข์เพราะโรคภัยไข้เจ็บ เจ็บแข้งปวดหัวมัวตาโรค พยาธิเบียดเบียน ทุกข์เพราะการคับแค้นอยู่นำหมู่คณะ อยู่ด้วยหมู่คณะคับแค้นใจอึดอัดใจลำบากใจถูกกีดกันถูกเอาเปรียบถูกเหยียดหยาม ถูกดูถูกเหยียดหยาม ทุกข์เพราะการพลัดพรากจากบุคคลที่เป็นที่รักที่หวังพึ่ง สามีก็ดีภรรยาก็ดีลูกหลานก็ดี พลัดพรากฮ้องไห้เสียใจหวังสิพึ่งแล้ว ได้พลัดพรากหนีจากกัน ทุกข์เพราะความชราเฒ่าแก่มาไปมาลำบากวิงเวียน ทรมาน ทุกข์เพราะความตาย ก่อนสิตายมันบ่ได้เพลิดเพลินทรมานความตายก็เป็นทุกข์ เมื่อคิดจังซี่ก็สำหรับบุคคลผู้หวังปรารถนาสะสมบารมี ฟังแล้วก็นำไปปฏิบัติเจริญสมาธิภาวนาดังที่แนะนำกัน หายใจเข้า พยายามประคองแล้วจะมีเธออยู่จะเกิด สุขในปัจจุบันและเป็นวิบาก สำคัญอย่าส่งใจออกนอกถ้าอยากได้ความสุข ถ้าอยากมีความสุขอย่าส่งใจไปนอก ให้ใจไว้ในปัจจุบัน